สวัสดีนะครับ มาเจอกันในคลิปประจำวันนะ ก็ดูเกมลิเวอร์พูลกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สองเกมที่ผ่านไปนะครับ ยังไม่เสียประตูตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่น่าพอใจเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ การที่คุณเก็บคลีนชีทได้สองนัดติดเนี่ย ก็ยังอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีละ นั่นคือหนึ่ง สองก็คือตัวเสริมนะครับ ตัวเสริมตัวสำรองเนี่ยที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแทบไม่มีบทบาทเลยในทุกๆตำแหน่งเลยนะ คือพูดง่ายว่าทุกตำแหน่งเลยด้วยซ้ำก็อาจจะมีแค่ดิโก้โชต้าที่มาเป็นตัวหมุนของของฟิมิโนมาเน่ซาร่าเนี่ย อันนี้อาจจะถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่าตำแหน่งอื่นเนี่ยเรียกว่าตัวสำรองไม่เอาเลยนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยผ่านมาสองเกมเนี่ย คนหนึ่งที่เห็นชัดมากๆคือคอสตัสซิมิกาซิมิกานี่เด่นมาตั้งแต่ช่วง pre-season แล้วนะครับ หลายคนคงได้ดูนะครับ เพราะว่าเกม pre-season เนี่ยลิเวอร์พูลก็มีการถ่ายทอดสดนะครับ หลายคนคงได้ดูแล้วก็โอ้โห เห็นว่าฟอร์มของซิมิกาใช้ได้นะ แต่ว่าก็อาจจะแบบยังกังวลอยู่บ้างว่าเฮ้ยพอถึงฤดูกาลจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งโอกาสมันก็เอื้อพอดีเพราะว่าโรเบิร์ตโรเบิร์ตสันเจ็บนะครับซิมิกาก็ได้ลงเล่น แล้วก็สองเกมที่ผ่านไปก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ใช้คำว่ายอดเยี่ยมได้เลยนะ อาจจะมีลูกเหม่อบ้างในในเกมแรกที่ชนะนอริชแต่ว่านัดที่สองเนี่ยถือว่าเนียบมากนะครับนาบิเกต้าก็ลงเล่นต่อเนื่อง แต่ว่าผลงานมันยังไม่ชัดมากนะครับ ผลงานยังไม่ชัดมาก แต่ก็ถือว่าดูดีกว่าฤดูกาลที่ผ่านๆมาแหละนะ อย่างน้อยๆเนี่ยสองเกมนี้ยังไม่มีวี่แววในเรื่องของปัญหาบาดเจ็บอะไรก็ถือว่าถือว่าเป็นภาพที่ดีนะครับ เอ่อเซนเตอร์แบ็กนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ตัวเสริมแต่เป็นตัวหลักนะครับ ก็คือฟันไดกับมาติป คือมาติปเนี่ยโดยคลาสของเขามันคือตัวหลักนะ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมาติปอาจจะถือว่าเป็นตัวเสริมเพราะว่าเขาเจ็บบ่อย ตัวหลักในความรู้สึกของแฟนบอลลิเวอร์พูลก็คือฟันไดกับโกเมส โจโกเมส แต่ว่าพอมาติปฟิตสมบูรณ์กลับมาเนี่ย โอ้เขาแสดงให้เห็นว่าโอ้เขาน่าจะเป็น partner ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเอ่อฟันไดแหละ เพราะว่าเกรดบอลการดักอ่านจังหวะเดาอ่าการอ่านทางคู่ต่อสู้เนี่ยทำได้ดีมากนะครับผมก็ยังมองว่าถ้าเกิดฟิตฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยกันหมดเนี่ยมาติปเนี่ยจะเป็นคู่หูของฟันไดตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับกองกลางเนี่ยนอกจากเกต้าก็มีฮาวิเอเลียตโอ้โหฟอร์มในเกมที่เล่นกับนัดที่สองเนี่ยนะฮะฟอร์มในเกมที่เล่นกับเบิร์นลี่เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมกล้าเล่นนะครับแล้วก็มีความมั่นใจนะแล้วก็รุ่นพี่ก็พร้อมที่จะ เอ่อเรียกว่าเล่นบอลด้วยให้บอลนะครับ มั่นใจที่จะให้บอลกับเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อผมว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของตัวผู้เล่นใหม่นะครับ แม้ว่าจะมีข่าวว่าจะปล่อยเซดานชากิรี่เนี่ยแต่พื้นที่ในตำแหน่งตรงกลางเนี่ย เกต้าเล่นได้นะครับเอ่อฮาวิเอเลียตเล่นได้แบบนี้เนี่ยผมคิดว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ต้องซื้อใครแล้วนะครับในตำแหน่งกองกลางแบบนี้ ถือว่าเป็นภาพที่ดีเลยนะ แล้วก็ยังไม่รวมกับตัวหลักที่ พร้อมกลับมาเล่นแล้วเฮนเดอร์สันก็กลับมาเล่นแล้วฟาบินโญ่เดี๋ยวก็อาจจะเคลียร์เรื่องปัญหาเอ่อเรื่องของความพร้อมทางด้านจิตใจเรื่องการสูญเสียคุณพ่อเนี่ยก็เดี๋ยวกลับมาเป็นตัวหลักนะครับรวมถึงตีอาโก้อีกคนหนึ่งโอ้โหผมว่ากลางลิเวอร์พูลแน่นนะนะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็ถือว่าโอเคเพราะว่าโชต้ายังเป็นตัวที่โดย โดยเขาเรียกว่า โดยสถานะของเขาเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวเสริมเป็นตัวสำรองของ เอส เอ็ม เอฟ สามคนนะครับแต่แต่ว่าโอเคแหละในช่วงสองฤดูสองนัดแรกเนี่ยโชต้าเล่นตัวจริงตลอดนะครับตอนนี้ไปมาคนที่จะหลุดอาจจะเป็นฟิมิโน่ก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือภาพที่แฟนบอลลิเวอร์พูลน่าจะพอใจนะครับกับสองเกมที่ผ่านมาแต่ว่าอย่าลืมว่า มันไม่ใช่เกมที่ยากเท่าไหร่ นะครับไปเยือนนอริชน้องใหม่แล้วก็เจอเบอร์ลี่ของแข็งนะเคี้ยวลากดินแต่ว่าเล่นในบ้านมีเสียงเชียร์เดี๋ยวเกมต่อไปนี่แหละนะครับที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับเชลซีเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการวัดของจริงเลยแหละเพราะเชลซีนาทีนี้เนี่ยดีมากๆแล้วก็มีลูกากูเข้ามาด้วยนะครับลิเวอร์พูลจะได้เล่นในบ้านอีกนัดหนึ่งนะก็รอติดตามกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงวันเสาร์หน้านะครับอ่ะนี่ก็ นำมาฝากกันมาคุยกันนะครับหลังจากที่เห็นเกมของลิเวอร์พูลสองนัด หกคะแนนเต็ม นะครับอ่ะแล้วก็โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ